วันเดือนเลื่อนไปเป็นปี ใจดวงนี้ก็ยังจดจำ ยังคิดถึงทุกการกระทำเที่ยวตอกย้ำบอกเคยลบเลือน
สวัสดีค่ะเซลตียันม่าอุดรค่ะหจกขวัญใจการเกษตรค่ะ
เรื่องราวเธอคอย
ตัวแทนจำหน่ายรถไถ yanmar นะคะมื้อนี้นะคะ เซลตีก็มีโปรโมชั่นดีๆต้อนรับปีใหม่มาฝากพี่น้องเกษตรกรบ้านเฮานะคะ ym สามห้าหนึ่ง อาร์ นะคะ รถไถหาสิบเอ็ดแรงม้าจาก yanmar นะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงสามชิ้นค่ะ รับรถเพียงศูนย์บาทนะคะ รับรถเพียงศูนย์บาทเท่านั้นเด้อค่ะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อผ่านเซลตีได้เลยนะคะ ศูนย์แปดสาม ห้าหกศูนย์ สามแปดแปดแปด ศูนย์แปดสาม ห้าหกศูนย์ สามแปดแปดแปด ค่ะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะเข้ามาเบิ่งตัวรถนะคะก็สามารถเข้ามาหาเซลตีได้เลยนะคะ ที่โชว์รูมยันม่าร์สี่แจค่ะ ถนนมิตรภาพอุดรขอนแก่นค่ะ ฝั่งทางขาเข้าอุดรธานีเด้อค่ะ ไปบ่ถืกมาบ่ฮอดจังใดนะคะ ให้ติดต่อเซลตีมาเด้อค่ะ ศูนย์แปดสาม ห้าหกศูนย์สามแปดแปดแปด
วันเดือนเลื่อนไปเป็น
เซลตียินดีให้บริการค่ะ
ใจดวงนี้ก็ยังจดจำ ยังคิดถึงทุกการกระทำ เที่ยวตอกย้ำบอกเคยลบเลือน เรื่องราวเธอคอย ยัง